มาโอ้ยเกมเข้าได้แล้วแก Gosh มา สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องmR Orangiz กันด้วยนะจ๊ะทุกคน วันนี้เราก็จะมา กันเกม Identity V เนาะวันนี้เราก็จะมารีวิวกิจกรรม ฮาโลวีนนะจ๊ะทุกคนไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราขอเข้าเกมไปดูกันพร้อมๆกันเลย มาแล้วคือพิธีกรรมบาปของฟีนิกซ์ มันก็คือพิธีกรรมกำลังใกล้เข้ามา มันต้องเผชิญหน้ากับ สถานการณ์สิ้นหวัง ซึ่งไม่ อาจตัดสินว่าถูกหรือผิดได้ คนในฐานะผู้เข้าร่วม ซึ่งจะ อะไรก็ไม่รู้มีเรื่องราวให้เราอ่านเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะจ๊ะทุกคน กิจกรรมพิธีฮาโลวีนเนาะบาปของฟีนิกซ์จ้ะทุกคนเป็นกิจกรรมใหม่ เริ่มขึ้นแล้วจ้าทุกคนอ๋อมี skin A นักเต้นนะ กับ skin B ของ อสูรกายผู้กัดกินหรือปลาหมึกนั่นเองไหนดูซิ เราเริ่มจากการดูร้านค้ากันก่อนเลยนะ นี่ไง นี่ โอ้ my god ต้องเก็บอะไรเนี่ย เก็บแมงมุมเหรอ มันคือตัวอะไรก่อน ฟักทองเหรอ นี่มีของมากมายเลยนะจ๊ะ มาเรามาดูที่ skin ของนักเต้นกันก่อนเลย skin ยูสกินะคะทุกคน ของนักเต้นหญิงมาแล้วจ้าวิตรงพื้นนี่มีเป็นรูปดาวด้วย ดาวห้าเฉดค่ะทุกคนเหมือนเป็นสัญญาของแบบ ซาตานอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน โอ้ย skin สวยอยู่เด้อ โอเค แค่นี้พอ skin ปลาหมึกเราไม่สนนะ <laughs> มามีอะไร โอ้ยมีเนื้อเรื่องเหรอ สำรวจเนื้อเรื่องมาเลยจ้าบ่าวของฟีนิกซ์ ฤดูหนาวเริ่มต้นใกล้เข้ามาแล้ว หมู่บ้านเด็กๆ ที่ผู้คนต่างๆ รู้จักมาคุ้นเคย ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะขาวโพลนเลยนะจ๊ะทุกคน แต่ว่ายามกลางคืนกลับปลอดโปร่งไง โอ้ยมีฉันเกมมีเนื้อเรื่องให้เราอ่านด้วยเว้ย มา3 วัน 3 คืนเดินทางมาถึงหมู่บ้านมาเทศกาลเนาะ นั่นคืออะไรไหนอะไรนั่นคืออะไร อุ้ยมียายแก่มีแม่มดด้วยตั้งแต่โบราณกาลมา ช่วงกลางดึกของคืนฤดูหนาวจะมี อะไรมากมาย คนต่างออกมาแขกๆมีความแขกๆด้วยยายคนนั้น คือใครอ่ะมาอยู่ทำไมคนเดียวตรงนี้นะ โอ้ my god อยู่คนเดียวลำพังแล้วมันเป็นยังไงฮะยายก็มีความสุข สุขแบบผักชีโรยหน้าเบื่อจะตายต้องกวาดอะไรอย่างนี้วิธีทำแบบนั้นเดิมมันไม่ดีตรงไหน อะไรอ่ะอันนี้คือผลซาวินผลซาวินคืออะไรแกมันคืออะไรขอยายดูหน่อย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรค่ะยายยายคะฉันไม่รู้ค่ะเฮ้ยนี่ไงเป็นยายแก่จริงๆด้วยแกคืออะไร ฉันก็บอกยายไม่ได้เจอกันนานเลยสรุปคืออะไรเนี่ย แกออกไปคือเราออกบ้านไป3 ปีแล้วเรากลับมาเป็นงานเทศกาลอะไรสักอย่างหนึ่งของหมู่บ้านค่ะทุกคน เมื่อกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งจะหายหน้าหายตาไปนานเฮ้ยจะดีใจแต่ผู้เฒ่าผู้แก่กลับ กังวลมากกว่าโอ้ my god ทำไมถึงกังวลเอ่ย มีให้เราเลือกในเรื่องด้วยเอาอะไรดีเอาอันล่างก่อนแล้วกัน ยายเทศกาลนี้มันมีปัญหาอะไรเหรอทำไมหมู่บ้านถึงเกิดเรื่องผิดปกติขึ้น โอ้ยมีการปิดบังกันด้วยอ่ะ เกี่ยวกับเทศกาลแล้วกันเนาะ เอาอันบนก่อนแล้วกัน สิ่งนั้นหมู่บ้านสร้างขึ้นบนสิ่งนั้นเลยดึงดูดสิ่งอัปมงคลง่ายกว่าที่อื่น แต่ก็ยังมีท่านนักบวชผู้หยั่งรู้คุ้มกันอยู่ ไม่น่านะฉันถึงเจออะไรระหว่างทางเราเจออะไรครับทุกคน แล้วยายรู้เรื่องนี้ได้ยังไงกันเอาอีดอกตอนนี้คืองงแล้วนะ ง่ายนิดเดียวเองจ้ะง่ายนิดเดียวเอง ไม่ตาบอดก็ไม่เห็น โอ้โห ตอนนี้เหมือนยายบ่นเลยแกตอนนี้เหมือนยายบ่นให้เราฟังอ่ะคือเราเป็นหลานของยายคนนี้ใช่ไหมทุกคนเหมือนเราแบบเป็นพ่อมดแม่มดอะไรอย่างงั้นแฮร์รี่พอตเตอร์ไปอีกนะ ปีศาจปรากฏขึ้นตัว อยู่บ่อยครั้งเป็นสัญญาณของกิจกรรมซาริน กิจกรรมซารินกันด้วย มาเดี๋ยวเอาอันบนดูสิ เอ็มก็บทเดิมไม่ใช่หรอยายยายจะพูดบทเดิมได้ยังไงฉันกดอันใหม่แล้วนะ เนี่ยบทเดิมเลย บทเดิมยายรู้ได้ยังไงกันเนี่ยบทเดิมเลยฉันอ่านแล้ว <laughs> ฉันอาจจะไม่อ่านให้ดูทั้งหมดนะคะทุกคน ไปอ่านกันเอาเองเนาะ ชีวิตยายไม่ค่อยได้ออกจากหมู่บ้านเลยไหนลองเล่าให้ยายฟังสิ ถ้ามองอยู่หลายๆมุมก็น่าสนใจมากเลยนะ แน่นอนอยู่แล้วนี่คือเวลาปิดผนึกไปพร้อมกับคำสาปของหมู่บ้าน การตัดจากโลกภายนอกถือเป็นพิธีกรรมที่มา ผู้คนในเรื่องราวที่น่าสนใจให้ยายฟัง เหมือนแบบเท่าที่อ่านดูเมื่อกี้ก็ <laughs> อะไรวะเนี่ยเมื่อทำไปตามคำบอก มีเงาของร่างผอมสูง เข้ามานะปรากฏชัดจากในที่มืด เอาว่าเขาคือใคร คือบาทหลวงนั่นเอง มาเดินทางมาเหน็ดเหนื่อยแล้ว ท่านนักบวชรออยู่ในโบสถ์ นี่คือตัวละครนี้คล้าย Black and White เหมือนกันนะแก <laughs> คล้าย Black White ป่ะ บาทหลวงเนี่ยเหมือนอยู่นะ เอาฉันคิดถึงมากแล้วกันก็ได้แต่ก็อยากจะเล่นตลกแก้ง่วงสักหน่อยนะ หมูบินได้แล้วหนึ่งกูยังงงมากเรามาอ่านเนื้อเรื่องกันก่อนนะคะทุกคนเสพเนื้อเรื่องนิดนึง ยายไปก่อนนะโอเคเราลายายแล้วนะคะทุกคน บาทหลวงก็ตามเรามานะเหมือนจะไปกันที่โบสถ์ปะโบสถ์อยู่ไหนก่อน มาตอนเหนือสุดโอเคตรงนั้น นะคะทุกคน พูดมาตรงๆเถอะว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้าท่านอาวุโสสั่งให้ปิดปากไว้สนิท ก็ท่านไปถามนักบวชเอาละกัน ก็เดาได้ไม่ยากนะ <laughs> อยู่ดีก็โชว์เก่งไม่เขียนในจดหมายพูดต่อหน้า โอ้ แรงมาก เอาอะไรดี กูไม่รู้ตอนนี้คืองงไปหมด แล้วปีให้หลังเมื่อฤดูหนาวมาถึงความตายจะมาเยือนเป็นคำทำนายนะคะทุกคนของนักพยากรณ์เนาะ ทำไมอ่ะในเมื่อท่านรู้แล้วก็ไม่เป็น ปีศาจแมงมุมเหรอไม่ใช่อ่านผิด ปีศาจบนทุ่งหิมะอ่านยังไงเป็นแมงมุม โอ้โห มีดาวห้าแสกอ่อนลงทุกทีหยดเลือดของนักบวชหญิง ตอนนี้ฉันพยายามอ่านอยู่ นะคะทุกคนกิจกรรมเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรมากแค่มาอ่านเนื้อเรื่องใช่ปะแล้วก็น่าจะได้รางวัลแล้วแหละนะคะทุกคน ความจริงก็กดข้ามมันไปเลยก็ได้เพื่อความรวดเร็วเนาะแล้วก็ได้รางวัล แต่ว่าฉันอยากอ่านไง แล้วทางโบสถ์คิดจัดการยังไงเราเตรียมของสังเวยพร้อมแล้วเราจะทำพิธีเซ่นไหว้พระจันทราในคืนพรุ่งนี้ เหมือนมันจะให้แตะตรงโบสถ์นั่นนะคะทุกคน เดี๋ยวตรงนี้มีกระดานด้วย อ๋อประกาศเรื่องเทศกาล จากทางโบสถ์นะปีนี้ค่อยแตกต่างจากปีก่อนๆจะไม่มีการคัดเลือก เราจะเป็นการสุ่มผู้สมัครมา100คน มันคือกิจกรรมอะไรก่อน งงไปหมดนะเราเข้ามาในโบสถ์แล้ว เอ้าอุ้ยปลาหมึกว่ะในที่สุดเธอก็มาแล้ว เสียงเคร่งขรึมดังก้องจากในวิหารบนแท่นสูงมีผู้อาวุโสน่าเกรงขามกำลังยืน มือไหล่หลังมือไพล่หลัง ต้องคำนับท่านบวชหญิงก่อน <laughs> โอ้ฟินิกซ์ยูสุเกะ oh my gosh ไม่เจอกันนานเลยนะ อุ้ยฟินิกซ์อุ้ย skin น้องคาวนี่มา oh my god อุ้ยจะมาแล้วเหรอ เอาแล้ว skin น้องคาวกับโคนันอะไรจะมาก่อนกันก่อน นี่เป็นนักบวชหญิงนักบุญหญิงจ้ะนักเต้นกลายเป็นนักบุญหญิงแล้วกูล่าสุดโอ้โห <laughs> กูละงงไปหมดแล้วนะคะทุกคน skin สวยอยู่นะว่าแบบ เริ่มเหนื่อยแล้ววันนี้พักก่อนเราเสียนาฬิกาตอนเที่ยงคืนอ่ะเหรอ ตรงนี้ไม่ให้เก็บคำพยากรณ์อันแรก อ๋อตรงนี้มีสมุดภาพ ตรา อ้าวมันยังมีให้แตะอยู่เหรอแตะยายก่อนแล้วกัน อ๋อยายจะอยู่ข้างนอกรอเราเข้าไปในโบสถ์นะประมาณนั้น ในตำนานเล่าว่าบรรพบุรุษอะไรดรูอิด ได้ทิ้งคำทำนายไว้ในอีก100 ปีข้างหน้าความตายจะปกคลุมโลกอีกครั้งแต่ไม่รู้ว่าผ่านไปกี่ร้อยปีแล้วซาวินก็ไม่เคยปรากฏตัวออกมา ทุกคนค่อยๆ เฝ้าระวังลดลงโอ้ ซาวินคืออะไรคือปีศาจที่อยู่บนทุ่งหิมะนั่นหรือเปล่า ก็ดึกมากแล้วนะไปหลับ นางได้ให้เราไปหลับแต่เรามาเก็บนี่ก่อน มีกระจกให้เราเก็บด้วยในตรงนี้ก็มีอีกมีเศษกระจกให้เก็บเหรอระวังบาดมือนะ <laughs> ไม่ใช่ละ นี่ตรงนี้มีภาพกระจกสีให้เราโอ้ มี4 อันเลยนะ My God หมดแล้ว หมดแล้วไม่มีให้แตะแล้วค่ะทุกคน มีปราบของฟินิกซ์นี่อันนี้คืออะไร อ๋อ นี่ไง นี่ได้มาแล้วนี่อีลูกอมค้างคาวเนี่ยนะคะทุกคน ก่อนหน้านี้เห็นเป็นแมงมุมกูงงมาก นี่อ่านอีกปะงั้นเดี๋ยวไปเช็คอินก่อนแล้วกันไหนดูซิ นี่มีให้เช็คอินค่ะทุกคน7วันเนาะพอครบ7วันก็จะได้เป็นกรอบรูปคืนพิธีกรรมอุ้ยอันนี้สวยนะแก ฉันชอบมีความฟ้าๆนะคะทุกคนสวยงามได้อยู่เด้อ มีให้อ่านอีกไหมอะแก อันตรงนี้เป็นบ้านเอ้ยแกเราเห็นเราเป็นบุรุษไปรษณีย์ก็มีหมาด้วยแกเห็นปะ เฮ้ยเราคือบุรุษไปรษณีย์เหรอแล้วเราเป็นหลานของยายคนนั้นนะคะทุกคน ก็มีโอ้ my god วันนี้งงไปหมดเลยนะเนี่ยร้านค้ามีอะไรขาย <gasps> โอ้ my god โอ้โห skin Jack the Ripper ท่านเขาเทศกาลโอ้ แกสวย สวยนะสำหรับฉันน่ะเก๋ มี skin ความดำแดงแต่มือใหญ่มากมือใหญ่เกินไปไหมก่อนหมีข้างอ่ะ ข้างที่มีเล็บเนี่ยแกมันใหญ่เกินไป แกถ้ามือไม่ใหญ่นี่ฉันให้เต็ม10ในตอนนี้ให้ 9.8 ไปก่อนนะกัน <laughs> เฮ้ยแต่สวยนะโอเคเลย นี่มีแก้วหรูถ้วยหรูสูตรมันแก้วหรือว่าเป็นถ้วยวะ ถ้วยหรูแก้วหรู สักอย่างหนึ่งนะ นี่มีตัวใหม่มาขายแล้วนะคะทุกคนฟิลิปนักปั้นหุ่นขี้ผึ้งนั่นเอง ใครที่อยากเล่นเนี่ยก็สามารถไปซื้อได้เก็บจิ๊กซอว์กันไปซื้อเนาะเดี๋ยวฉันจะมารีวิวในวันหลังนะ โอเคประมาณนี้โอ้สำหรับกิจกรรมฮาโลวีนไม่น่ามีอะไรแล้วนะคะทุกคนมีในเรื่องให้เราอ่านเนาะก็ไป login แล้วก็จะได้อีลูกอมนี่มาแลกอันนี้นะคะทุกคน skin นักเต้นแล้วก็ อย่างอื่นอีกมากมายนะจ๊ะทุกคน ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับทุกคนมาอ่านในเรื่องกันขำๆเนาะไม่มีอะไรอีกแล้วเนี่ยเนาะ ไม่น่ามีอะไรแล้วเนี่ยขอดูอีกรอบนึง ตรงนี้มันบอกอะไรเสียงนาฬิกาบอกเวลาเที่ยงคืนยังไม่เริ่มขึ้น คืออะไรเอ่ยต้องรอเที่ยงคืนก่อนเนาะถึงจะอ่านอีกบทหนึ่งได้นะคะทุกคนน่าจะประมาณนั้นเนาะ My God ประมาณนี้แกก็เป็นไงกันบ้างชอบกันไหมทุกคนก็แบบ มีเรื่องให้เราอ่านมากมายนะคะทุกคนไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ ไม่ใช่กิจกรรมฮาโลวีนเนาะไม่เราอัปเดตอีกทีหนึ่ง ก็เป็นยังไงชอบกันไหมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฉันด้วยนะจ๊ะทุกคน ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ส่วน Live RV เนี่ยฉันจะไลฟ์ในวันพรุ่งนี้เวลา2 โมงเหมือนเดิมเนาะเอ๊ะแก เมื่อกี้ แกมันเป็นกิจกรรมฮาโลวีนใช่ป่ะมันใกล้ฮาโลวีนเนาะเมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงแปลกๆด้วยแกในห้องอะ ห้องในเกมเนี่ยแกอุ้ยตายแล้วหลอนมีความหลอนเหมือนกันนะแกคฤหาสน์ฉันโอ้ my god มีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าข้างบนน่ะชั้นบนน่ะมีอะไรเปล่าวะ อุ้ย my god ฮาโลวีนแล้วมี Easter egg แบบนี้ด้วยเหรอ <laughs> แรงมากโอเคค่ะทุกคนก็ <laughs> เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบาย